เรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำตบสูตรเซรั่มฮาดาลาโบ Premium Whitening Lotion ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ใช้เวลายามดึกแบบนี้กับพวกเราที่เรื่องจริง Night Life นะครับ คืนนี้ยังคุยอยู่กับน้องชายผมแพทริกกับ man ที่เรียกว่า Man of Magical นั่นเองนะ ช่วงที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการทำงานที่ผ่านมาแพทริกแล้วว่าทำงานมาหลากหลายมาก แล้วก็ร่วมงานกับนักมายากลอันดับต้นๆของโลกอย่างเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ด้วยนะ ดูว่าถ้าทางวงการแพทริกเนี่ยจะไปได้ดี เคยไหมเคยแบบซ้อมอยู่หรือว่าเล่นกลครั้งไหนแล้วรู้สึกว่ามันไม่ work ว่ะแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเรามาผิดทางหรือเปล่า
เคยนะฮะ เพราะว่าจริงๆ ตอนที่ผมทำงานกับเดวิด เราทำงานปีหนึ่งในในฐานะแบบ
อืม
creative consultant เหมือนแบบเราคอยคิดกลอะไรเงี้ย พอครบหนึ่งปีปุ๊บเพื่อนเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน ก็แบบต่างคนก็แบบแยกไปทำงานด้วยกัน เหมือนแบบแยกวงอะครับ
อืม อืมอืม
แต่ละคนก็แบบอยากจะเป็นนักแสดงของตัวเอง คือเราไม่อยากแบบทำงานเบื้องหลังแล้วเราแบบทำงานด้านหน้าดีกว่า
เออ
บางคนก็แยกย้ายกันไป ตอนนั้นเราก็คิดว่าแบบทำอะไรดีวะคือเพราะว่าจริงๆ
เออ
เด็กๆ เราไม่ได้ฝันว่าเราอยากจะเป็นนักมายากล แต่เราชอบมาก มันเป็นอะไรที่เราแบบเล่นมาทุกวันก็ยังไม่เบื่อยี่สิบ
เป็น passion ใช่ไหมโอเค
ปี ใช่เป็น passion คือทุกวันนี้ ยี่สิบ ปีผมก็ไม่เบื่อเลยแบบชอบ ตอนนั้นก็แบบก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันว่า กลับไปเรียนต่อแล้วกันแม่ก็บอกเฮ้ยกลับไปเรียนต่อ จบโทอะไรอย่างงี้ให้จบแล้วก็สมัครเรียนไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ได้เข้าโรงเรียนกำลังจะเข้าเรียนปุ๊บมันก็แบบมี opportunity แบบมันเข้ามาในชีวิตเหมือนแบบเฮ้ยไปทำงาน แบบที่บราซิลไหมเหมือนแบบมีเพื่อนนักมายากลเขาต้องการ consultant เหมือนกันเหมือนแบบเป็นเป็นฟรีแลนซ์เหมือนแบบก่อนหน้านี้เรากับเดวิดเราเป็น
อืม อืม
full time
อืม
ให้เราแบบไปเป็นฟรีแลนซ์เหมือนไปทำงานโปรเจกต์หนึ่งประมาณแบบเจ็ดแปดเดือนแบบที่บราซิลอะไรเงี้ยผมก็ไป
อืม
ก็ทำงานปุ๊บปุ๊บเงินก็ดีคือแบบ
อ๋อได้ไปบราซิลด้วย
ใช่ผมว่าจริงๆ เนื่องจากมายากลเนี่ยผมได้บินมาแบบหลายประเทศมากเหมือนแบบทำงานด้านทีวีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เก็บประสบการณ์การทำงานด้านทีวีเป็นโปรเจกต์คือเงินมันก็ดีแต่มันมาแบบกว่าจะมาแบบผมต้องรอแบบแปดเดือนคือมาปุ่มก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งสมัยก่อนผมแบบทุกปีแบบขอให้ได้หนึ่งหนึ่งโชว์หนึ่งรายการ
อืม
เพราะว่าเงินมันก็ดีมากระดับหนึ่ง แต่มันก็แบบไม่ได้แบบ stable แล้วก็แบบ จนวันหนึ่งเราก็รู้สึกท้อนะเหมือนแบบเฮ้ยหรือว่าแบบ ใจหนึ่งเราไปแสดงดีไหมก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีแบบไม่รู้แบบในอเมริกาไม่รู้เราต้องแบบ ขายตัวเองยังไงให้แบบคนเขาแบบจ้างเราอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เลยแบบอ่ะกลับไปทำงานปกติแล้วกัน
นั่นคือ
graphic design
อ๋อ
ก็กลับไปสมัครแบบ advertising agency ในในในเวกัสก็เป็นอาชีพจริงอาชีพอาชีพแรก
อ่าอ่านั่นคืออาชีพ อ่า
ผมก็สมัครไปแบบผมว่าอาชีพมายากลแบบ ไม่ค่อยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยอ่ะเอาขอชีวิตปกติแล้วกัน คือสมัยก่อนฟรีแลนซ์มาตลอดก็แบบอ่ะทำงานไป
เก้าโมงเช้าห้าโมงเย็นเลิก
เก้าโมงปุ๊บห้าโมงปุ๊บทุกอย่าง
กินข้าว
โถ schedule แบบ เกิดมาไม่เคยมีชีวิตตรงขนาดนี้มาก่อนไม่เคยตื่นเช้าทุกวันแบบกินข้าวตรงเวลา
แล้วชอบไหม
แรกๆก็โอเค ก็รู้สึกแบบโอเคเงินมันก็เข้ามาแบบเรามี benefit มีแบบมี
อ่า
dental มี insurance มี
paycheck ออกทุกอาทิตย์ใช่ไหม
ทุกสอง week ใช่ทำอเมริกา
อ่าทุกสองอาทิตย์โอเค
ก็รู้สึกแบบโอเคมันก็โอเค แต่รู้สึกแบบรายได้เรามันก็แบบมันไม่ได้ขึ้นลงเลยมันแบบมันอย่างเงี้ย
อ่ะ
สมัยก่อนเราก็
ถ้าเป็นกราฟก็เป็นเส้นนิ่งเลยตลอด
เซนนิ่งใช่ ซึ่งสมัยก่อนฟรีแลนซ์มันเหมือนแบบบางทีก็น้อยบางทีก็ปุ๊บเยอะเลยบางทีก็มันเหมือนก็แล้วแต่
ใช่
ก็เลยรู้สึกเหมือนแบบก็โอเคงานรู้สึกมันมันง่ายเกินไปสำหรับเรารู้สึกแบบเราทำได้มากกว่านี้เราก็ไม่ได้เห็นอนาคตว่าเราจะมานั่งโต๊ะคือมันทำให้เราแบบพอเราทำงานอย่างเงี้ยมันทำให้เรา passion ในมายากลมันน้อยลดลงเรื่อยๆ
อืมอืม อืม
ผมทำมาประมาณ เจ็ด เดือน
อืม
สักพักมีเพื่อนโทรมาบอกเฮ้ยมีงานโปรเจกต์ใหญ่ที่อังกฤษ
อืม
ลอนดอนเนี่ยมาทำงานทีวีรายการทีวีไหมให้เขาให้เงิน
เกี่ยวกับมายากล
ใช่เขาให้เงินสี่เท่ากับที่ผมได้นะตอนนั้นนะ
อืม
บินมาทั้งอังกฤษเลยยุโรปตอนตอนนั้นคือแบบเรายังไม่เคยไปยุโรปมาก่อนไปอังกฤษอะไรเงี้ยแบบไปอยู่ที่นู่นแบบปีนึงอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยเอา แต่ว่าแบบต้องออกจากงานนี้ใช่ไหมครับผมก็แบบเราผ่านจุดนั้นมาแล้วที่แบบเราแทบจะไม่มีเงินช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าเราอยากจะคุ้มไหมที่เรากลับไปฟรีแลนซ์อีกรอบหนึ่งผมว่าเอ้ยลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันอะไรเงี้ยผมก็แบบไปคุยกับหัวหน้า ผมก็บอกหัวหน้าว่าหัวหน้าครับ ผมเป็นไปได้ไหมครับ อันนี้ผมทำงานมาเจ็ดเดือน ผมบอกขอ ผมขอลาสักสองเดือนได้ไหมครับ
อืม
ขอลาสองเดือนแล้วเดี๋ยวผมกลับมาทำงานใหม่ คือผมก็กล้าขออ่ะ
ครับผม แล้วหัวหน้าว่าไงครับ
หัวหน้าบอกได้ หัวหน้าบอกว่าเขาเห็นว่าเราแบบมี passion ในด้านนี้ เขาอยากสนับสนุน
อ๋อเหรอ
ผมแบบตกใจว่าเฮ้ยมันไม่มีใครที่เขาจะแบบเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวสองเดือนเนี่ยเขาจะจ้าง intern มาแทนที่ชั่วคราวแล้วคุณกลับมาคุณจะได้มีงานเหมือนเดิม
เออ
ผมแบบโหผมแบบขอบคุณหัวหน้ามากตอนนั้นแบบไม่น่าเชื่อว่าเขาจะพูดอย่างนั้นนะคือเราก็คิดว่าแบบเราก็คงต้องลาออกแล้วแหละแต่เราก็พูดเผื่อไว้สำหรับพอปุ๊บผมก็ดีใจปุ๊บเตรียมตัวไปอังกฤษก็ทำงานด้านทีวีปุ๊บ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 ผ่านมาสองสองเดือน
ได้ตังค์มาสี่เท่ายัง
เรียบร้อยครับ happy เลยครับหลังหลังจากนั้นเขาบอกว่าเอ้ย
โอเค
schedule มันต้องการเพิ่มอีกสักเดือนหนึ่งอ่ะขอขออยู่ต่ออีกสักเดือนได้ไหมอ๋อตายละเราบอกหัวหน้าไว้สองเดือนหัวหน้าครับขอโทษนะครับผมขอลาออกนะครับ
อ้าว
ผมก็แบบผมก็บอกเขาว่าเออผมแบบเออมันมันกลับไม่ได้จริงๆนะตอนนี้อะไรเงี้ย
เข้าใจ แสดงว่าเกรงใจเขาใช่ไหม
ก็เกรงใจคือเราก็รู้สึกไม่ดี แต่ว่าเขาก็ happy กับเรา หลังจากนั้นพอผมจบงานเนี่ยผมก็กลับไปไปเยี่ยมเขาที่ firm ทุกคนก็แบบโหปรบมือให้เราคือเขาว่าทุกคนอ่ะเขาดีใจกับเราเขาบอกเฮ้ยน้อยคนนะที่แบบเราจะได้ทำอะไรที่เราชอบ
อืม อืม
ทุกคนเขาไม่ได้รู้สึกเสียดายเรา แต่เขารู้สึกดีใจมากกว่าเราที่แบบเราได้ไปทำสิ่งที่เราชอบ
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนเราทำงานเนี่ยเราก็แบบมีไพ่บนโต๊ะแล้วก็เล่นซ้อมคือเขา เขาก็รู้ว่าเราชอบด้านนี้อะไรเงี้ย
อืม แพทริกชอบถนัดดีกว่าถนัดกลด้านไหน
ก็อย่างที่บอกน่าจะชอบแบบ
close up
close up เนี่ยแหละครับ เพราะว่าแบบมันเป็นอะไรที่เราเราซ้อมได้ตลอดเวลาแต่เวทีอะไรเงี้ยเราก็ชอบบางทีเรามีโชว์อะไรเงี้ยเราต้องทำแบบคนแบบเวทีอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
การที่เราเล่น close up คือมันมันเราใช้ฝีมือล้วนๆแบบของที่เราจับต้องได้อะไรเงี้ย
คนดูมีมีกฎหรือมีข้อห้ามไหม คนดูห้ามพูดอะไรห้าม ห้ามไปแซะไปแคะไปพยายามหาจุดบอดมีไหม
คนดูจริงๆเราเราไม่ได้แบบบังคับอะไรกับเขาได้ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเราก็สามารถ manage ได้ระดับหนึ่งเหมือนแบบ control คนอะไรเงี้ยมันก็จะมีบางคนที่แบบชอบมายากลบางคนแบบไม่ได้ชอบมายากลขนาดนั้น เราก็ต้องรู้วิธีแก้สถานการณ์เหมือนแบบเหมือนเราเล่นมุกตลก สมมติเราร้องเอ่อเหมือนเราเล่นตลกสมมตินะครับเราแบบคนแบบเฮ้ยใช่อะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบมีวิธีการรับมือกับคนพวกนี้ก็ให้โชว์ของเรามันแบบไปต่อได้
พี่เคลียร์โต๊ะดีกว่า เพราะว่าถ้าถ้าแพทริกบอกว่าถนัดในเรื่องของ close up
อ่า
มีอีกสัก trick หนึ่งให้พี่ดูไหม
ได้ครับ พี่พีเคบอกว่ามาจากที่นิวยอร์กใช่ไหมครับเคยเห็นตามถนนเขาเล่น
ใช่ เคย
Three card Monte
ชับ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 อ่า
อ่าวันนี้
เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะลืมไปละ
Three card
Three Cards Monte อ่า
Monte ก็คือเป็นไพ่สามใบ
ใช่
อันนั้นจริงๆเป็นการที่เราเอามายากลเนี่ยไปใช้ในในทางที่ไม่ดีเหมือนแบบจริงๆ
เอ้านั่นคือมายากลเหรอ
คือเป็นก็เป็นเทคนิคอันหนึ่งเป็นเป็นแบบ sleight of hand อ่า Three card Monte ก็เป็นเกมที่ผมจะลองเล่นง่ายๆเขาบอกว่า
อ่าได้
follow the queen
อ่า
จับตาดูที่ queen ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นเกมง่ายๆครับเขาบอกว่าถ้าเราหาแหม่มเจอ
อืม
เราก็ชนะ แต่ว่าใบหนึ่งมันจะง่ายเกินไปครับ ผมจะเพิ่มอีกใบหนึ่งเป็นเลขสี่มันก็จะห้าสิบห้าสิบละ
อืม
ผมชี้อย่างนี้ queen อยู่ไหนครับ
นี่ไง queen
อ่าโอเค ง่ายไป ผมเพิ่มอีกใบหนึ่ง
นี่คุณดูถูกผมเหรอเนี่ยนี่ไง queen อยู่เนี่ย
สามใบครับ three card
อ่ะ
Monte อะไรเงี้ยฮะคราวนี้ถ้าเกิดผมสลับอย่างนี้ ตอนเนี้ยสี่อยู่ใบไหนเอางี้ผมเปิดมาอย่างนี้ดีกว่า พี่เคแบมือให้ผมหน่อย ผมวางอย่างนี้
อืม
แหม่มอยู่ตรงไหนครับ
นี่ นี่
ไม่ใช่ตรงนี้หรอครับ
นี่ก็มาเก็บนี่อยู่เพิ่งบิดมาเมื่อกี้
เพราะว่าถ้าทำอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เราสามารถเปลี่ยน ให้มันไม่อยู่ตรงนั้นได้ เอางี้สามใบง่ายยากเกิน ผมเอาสองใบพอ
ใช่ใช่อย่าอย่ามองจากหน้าพี่อย่าคิดว่าพี่คนฉลาด
สี่สองใบครับ
อืม
misdirection จริง ๆ เป็นการดึงดูดความสนใจ จับตาดูดีหนึ่งสองสามสี่เข้ามาอยู่ในกระเป๋าเห็นไหมฮะ
อ่ะมีใครโง่เหมือนผมไหม
เอางี้เอางี้ผมบอกให้ว่าทำยังไง
เอ้ยทำไงอยากรู้
อ่าแบมือ จริงๆนะการที่โชว์เกมเนี้ยมันมันเขาทำงานกันเป็นเป็นกลุ่ม
อ่ะ
บางคนเราจะมีคนที่เราแบบ partner ด้วยกันอะไรเงี้ย ถ้าเกิดผมอยากให้พี่ชนะเราสามารถควบคุมได้ แบมืออย่างเงี้ยครับผมว่าอย่างงี้
อ้าว
มันกลายเป็นสี่เหมือนกันเพราะว่าจริงๆเนี่ย queen มันกลับเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเหมือนเดิมเห็นไหมฮะเอางี้แต่ถ้าเกิดพี่อยากชนะใช่ไหมครับเอาง่ายๆก่อน test
เขาบอกว่าใจพี่ชนะสองรอบแล้วเนี่ย
โอเคอันนี้ถ้าผมวางอย่างนี้ห้ามดูนะครับ คิดว่าในนั้นนะเป็นสี่หรือเป็น
สี่สิบก็เมื่อกี้ปรับสี่มา
เป็นสี่ใช่ไหมครับ
อืม
อ่ะอย่างเป็น queen
อ่าเป็นควีนอีก
อันนี้เป็น testing แต่ถ้าเกิดผมอะอยากจะให้พี่ชนะ ผมวางอย่างนี้ ผมสามารถเปลี่ยนตรงเนี้ยเป็น queen เห็นไหมฮะแล้วผมวางอย่างนี้ อีกทีหนึ่งใบไหนที่พี่เลือกก็จะชนะหมด เพราะจริงๆสี่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในนี้เลยมันอยู่ในกระเป๋าของผม ทั้งสามใบ
ทีมงานมีใครเห็นบ้างเอาจริงมีใครรู้ไหมช่วยบอกหน่อยเถอะ
เขาบอกเกมอย่างนี้คือถ้าเราเห็นอะเราไม่ควรจะไปเล่นแต่จริงๆก็คือเขาก็มีเทคนิคแบบ sleight of hand มายากลผสมผสานด้วยฮะ
เวลาเล่นแบบเนี้ย close up ขนาดเนี้ยมีคนคอยจับผิดไหม
ครับ มีนะฮะ
เหรอแล้วทำไงอ่ะ
คือเราก็ต้องหาวิธีแบบแก้สถานการณ์แบบเลือกมายากลที่เหมาะสมหรือว่าแบบ สมมติเราเล่นกันหลายคนเงี้ยแบบมันก็จะมีบางคนแบบผู้ชายบางคนที่เหมือนแบบ
เออ
ไม่อยากไม่อยากรู้สึกว่าแบบเขาจะแบบเฮ้ยมันอย่างเงี้ยคือเขาก็พยายามจะแบบไม่ได้เป็นผู้ชมที่ดีมากขนาดนั้นเราก็ ต้องหาวิธีรับมือครับบางทีเราก็หามายากลที่แบบมันเหมาะสำหรับคนอย่างนั้นที่ให้เขาคิดว่าเอ้ยเขารู้แล้วแบบเราแบบ
อืม
เหมือนมา trick เขาอีกรอบนึงอะไรเงี้ย
อืม งั้นแสดงว่านักมายากลที่ดีต้องเป็นจิตวิทยาที่ดีด้วย
ด้วยครับด้วยใช่ คือมันก็มายากลจริงๆมันมีหลายอย่างคือแบบต้องฝึกทั้งฝีมือทั้ง showmanship ด้านการพูด
อืม
เอ่อ misdirection แบบด้านจิตวิทยา audience management แบบเราต้องแบบคอยบังคับคนแบบมุมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือเราเป็นคน control เราต้องเป็น control ทุกอย่าง
พี่ขอถามคำถามหนึ่งนอกเหนือจากสคริปต์
ครับ
อันนี้อยากรู้ส่วนตัว เวลาเราเป็นนักมายากลมืออาชีพ
ครับ
อะไรให้ความสุขกับเรามากกว่ากันทำทริคนั้นสำเร็จหรือเห็นหน้าตกใจของคนดู
น่าจะความรู้สึกที่เราได้จากคนดูเนี่ยครับ
คือไอเนี่ยไม่ใส่ใจเลยใช่ไหมคือไอเนี่ยมันต้องเป็นอย่างที่เราเราคิดไว้อยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่า reaction ของคนดูเนี่ยมันมีความหมายกับเรามาก
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่อย่าง มันเป็นความรู้สึกที่เรา ความรู้สึกเวลาคนดูมายากลนะครับมันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนเราเวลาเราเด็กๆเราเจอของเล่นใหม่ๆเรารู้สึกแบบเฮ้ย amazing
อืม
เด็กสมัยนี้แบบเห็น iPad แบบคงคิดว่าแบบมันปกติแล้วแต่ว่าแบบสมัยก่อนถ้าเกิด เราเห็น iPad สมัยก่อนนะ iPhone เงี้ยโหมันสุดยอดอะ
ด้วยด้วยด้วย ใช่
แล้ว feeling อย่างเงี้ยมันผมว่ามันไม่มีอย่างอื่นที่มันทดแทนได้นอกจากมายากล
อื ม
มายากลมันสามารถแบบดึงความรู้สึกแบบนั้นนะ กลับมากับคนเวลาเราได้เห็นนะมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันเติมเติมเต็มให้กับเรา
งั้นแสดงว่าทุกครั้งที่แพทริกเล่น trick ที่แบบเจ๋งๆอย่างเงี้ยเหมือนกับเราผลิต iPhone ใหม่มาให้คนดู
อ่าประมาณนั้น
<laughs> อ่ะเข้าใจตามนั้น
แต่ว่าคนก็จะฉลาดขึ้นเรื่อยๆ
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ไหมเราก็ต้องแบบเฮ้ยเราก็ต้องแบบพัฒนาอ่าต้องเหนือขึ้นไปใช่
ต้องเหนือเขาอีกอีก step หนึ่ง โควิดมีผลกับนักมายากลไหม
มีฮะเพราะว่าแบบมายากลมันอย่างโดยเฉพาะอย่างผมเล่นมายากลแบบ close up ใกล้ตัวอะไรเงี้ยครับ พอโควิดเข้ามาปุ๊บอ้าว
เอาเล่นไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
งานคนไม่อยากจับของหรือว่าแบบ งานอีเวนต์ก็ที่ต้องรวมตัวคนก็ cancel หมด
เออ
นักมายากลหลายคนเขาก็ เปลี่ยนไปเป็นการแสดงแบบผ่าน virtual show ก็คือผ่าน Zoom คือเขาก็ต้องคิดมายากลใหม่หมดเลยคือผมก็เคยทำแบบรับงาน corporate อะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบเราก็ set up สตูดิโอเลยแบบมีกล้องแบบสองสามตัวมีเพลงมีไมโครโฟน
อืม
คือคนดูยังบริษัทเขาก็จ้างเราเหมือน มันก็ดีข้อดีของมันก็คือมันดูสามารถดูทีแบบสองร้อยคนห้าร้อยคน
อืม
หนึ่งพัน คนพร้อมกันผ่านจอแบบโดยที่เขาไม่ต้องไปไหนอะไรเงี้ยแต่ว่ามายากลที่เราต้องดีไซน์ออกมาเนี่ยมันเป็นมายากลที่แบบเขาจับต้องไม่ได้
อืม
เหมือนแทนที่แบบเขาจะมาหยิบของ
ใช่อย่างเมื่อกี้พี่ชอบตอนที่จับ
เราก็จะบอกให้เราก็จะบอกให้เขาแบบให้นึกสิ่งของไว้ในใจมันก็จะแบบมันจะยากอีกแบบหนึ่งมายากลมันก็จะเปลี่ยนออกไปอีกแบบหนึ่ง
ช่วงโควิดที่ผ่านมาสองปีเนี่ยเอาแบบว่า general เลยนะ มีนักมายากลที่ลาออกไหม
โหเยอะนะครับ
เหรอหมายถึงผมไม่เล่นละผมไปหาอาชีพ
มีมีมีคือโดยเฉพาะจริงๆบ้านเราเนี่ยผมรู้สึกว่ามายากลมันไม่ได้แบบ popular ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแบบบางคนเนี่ยเหตุผลที่เราอาจจะไม่ได้เห็นนักมายากลที่ไทยเยอะมากก็อาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนแบบงานมันไม่ได้แบบ stable ขนาดนั้นที่แบบ
อืม
เฮ้ยมันพอที่มันจะแบบเลี้ยงชีวิตแบบดีที่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ บางคนก็เหมือนแบบอย่างผมสมัยก่อนก็คือเราเล่นมาเอ้ยเราสนุกพอมีงานเอ้ยเราก็ไปแสดงแต่ว่าแบบ เออพอไม่มีงานก็อ่ะ ทำอะไรอ่ะเราก็ไปทำงานหาอย่างอื่นทำที่แบบเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็มีเยอะอยู่ครับก็หวังว่าแบบเฮ้ยมายากลมันจะกลับขึ้นมาดีขึ้นแบบคนชอบขึ้น
ไม่พี่ว่าพี่ว่าจริงพี่ว่าจริงๆนะแพทริกจะเป็นจะเป็นหนึ่งในหัวแรงสำคัญเลยในการทำให้มายากลของเมืองไทยเนี่ยมันน่าติดตามเพราะว่าเอาจริงๆถ้าคิดกลับไปหรือว่าตลอด
หลายๆคนแบบเรียน ครับ ครับ
สิบหก ปีที่พี่ทำงานที่กันตนาเนี่ยพี่ก็สัมภาษณ์มายากลแต่ไม่เยอะ
อืมอืม
เอาคือตอนนี้คือจำได้เลยว่าใครบ้างที่พี่เคยสัมภาษณ์มาซึ่งอเมริกามันจะมีนักมายากลเยอะแยะมากมายแต่ที่นี่มี
อืมอืมอืม เยอะมากครับ
สาสามคนมั้งหรือสี่คนที่แบบ
ใช่ครับไม่ไม่ได้เยอะมากครับ
แล้วก็เป็นคนที่อายุเยอะแล้วทั้งนั้นด้วยอันนี้อันนี้เข้าใจเลยหวังว่าแพทริกจะเป็นหนึ่งในคนสำคัญในวงการมายากลกันแล้วกันนอกจากมายากลแล้วผู้ชมครับทราบไหมครับว่าแพทริกเนี่ยเขาเปิดสตูดิโอถ่ายภาพแล้วมาทำนี้ได้ไงอ่ะ
อืม ครับผม อืม จริงๆก็ช่วงโควิดเนี่ยแหละครับ
อืม
คือก่อนหน้านี้เราเราต้องทำคอนเทนต์ออนไลน์เหมือนแบบจริงๆโซเชียลมีเดียมันก็ช่วยระดับหนึ่งเหมือนแบบ ช่วงโควิดเนี่ยมันทำให้เราแบบเฮ้ยเราเล่นมายากลกับคนไม่ได้เราก็แบบอ่าถ่ายคลิปออนไลน์แล้วกันเหมือนแบบทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วสมัยก่อนเราก็แบบไม่ค่อยมีพื้นที่ในการถ่ายเราก็อยากอยากจะแบบมีพื้นที่สตูดิโอในการถ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วส่วนภรรยาของผมก็แบบเป็น
เฮ้ยใครนะ
ภรรยาครับ
แพทริกคุณมีภรรยาแล้วเหรอ
<laughs> มีแล้วครับ
แล้วสาวๆที่กำลังกรี๊ดคุณอยู่ที่บ้านตอนนี้จะบอกเขาว่าไง
หลังไมค์ครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดไทยได้เพราะภรรยาเขาไม่ใช่คนไทยเขาเป็นคนอะไร
เรียนเรียน คนเกาหลีครับ
คนเกาหลีเจอที่ไหนเนี่ย
แต่เรียนเรียนภาษาไทยครับ
เจอที่ไหน
จริงๆอะผมมาเจอภรรยาตอนที่ผมไปทำเวิร์กช็อปที่เกาหลี
อ๋อ
คือผมมาไปสอนมายากลแบบทำทัวร์แบบเกาหลีญี่ปุ่นสิงคโปร์อะไรเงี้ยครับ
นั่นนั่นนะ อ่า อ่า
แต่พอดีคืออันนี้เขาไม่ได้เกี่ยวกับมายากลแต่คือเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนของผมอีกทีหนึ่งก็ไปกินปิ้งย่างเกาหลีอะไรเงี้ยก็
ใครปิ๊งใคร
ก็ไม่ได้คิดว่าจะปิ๊งกันก็คือเราก็คุยกันถูกคออะไรเงี้ยก็แบบ keep in touch มาก็
จีบเขายังไงกับมายากลเซตแรก
ก็เป็นมายากลเนี่ยแหละครับ
ทำอะไรวันนั้น
ผมก็เอาปากกาเขียนกากบาทปุ๊บ ผมหยิบออกมาแล้วโยนน้องเข้าไปอยู่ในมือของเขา อันนี้เป็นกฎแรกเลยที่ผมเล่นให้เขาดูเขาเขาเขาถามผมมาแบบเป็นปีแบบทำยังไงทำยังไงอะไรเงี้ย
อืมวันนี้ยังทำได้ปะ
เดี๋ยวผมผมจะเล่นอีกแบบหนึ่งให้ดู
จริงเหรอ
อ่าเพราะว่าจริงๆมายากลเนี่ยคืออย่างที่ผมเล่นกลที่เขียนปากกาเนี่ยคือผมชอบเพราะว่า
อ่า
ก็เขากลับบ้านไปเนี่ยเขาสามารถมองแล้วเขาสามารถเล่าเรื่องได้ว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น
แน
moment นั้นมันแบบมันมันติดอยู่ที่มือแล้วหมึกมันลบไม่ออกไงฮะ
่ แน่
อยู่นั้นสองสามวันก็เขาเห็นเขาเขาก็ต้องนึกถึงเราใช่ไหมฮะ
เออ อันนั้นนะ
<laughs> ผมจะเล่นอีกอีกอีกแบบหนึ่งคือมายากลเนี่ยผมชอบอะไรที่เราสามารถทำคล้ายๆเหมือนแบบเป็นสิ่งของที่เขาสามารถเอากลับไปแบบเพื่อนึกถึงเราได้เดี๋ยวผมลองให้ดูอันหนึ่ง โอเคแปะไพ่ผมไปหนึ่งครับ
อืม
ยืมมาเลยเปิดเปิดเปิดได้เลยครับเห็นได้เปิดได้
หยิบนะ เปิดนะ
อันนี้เป็นเลขสองนะฮะ
อืม
โอเค ถ้าเกิดเลขสองเนี่ยผมจะทำตำหนินิดนึง
อืม
เดี๋ยวฉีก
นั่นไปทำลายไพ่เขาอีก
ฉีกให้มันเหมือนแบบ เกือบขาดนี่เห็นไหมครับ อ่ะพี่พีเคดึงออกให้หน่อยครับ
ดึงมันถึงฉีกเลยเหรอฉีกแล้วนะฉีกแล้วนะอืม
ฉีกฉีกมาเลยครับ อ่ะ โอเค ได้นะฮะ คราวนี้ ผมจะเขียน ให้ให้พี่พีเคเขียนเซ็นชื่อผมก่อนดีกว่า
ตรงนี้นะ
อ่ะเซ็นมาเลยฮะ
ตรงนี้นะ
อ่ะ
อ่าอ่า
กล้องดูนะฮะ ผมบอกว่าผมจะต่ออันนี้กลับเข้าไป
อืม
แต่ว่าอันนี้ผมจะเขียน พี เค
อืม
ข้างหลังเหมือนกัน ผมว่าอย่างนี้ ผมหยิบมาอย่างนี้ ดูนะ ใส่กลับเข้าไปอย่างนี้ กล้องดูนะ เป็นชิ้นเดียวกัน
โดนเขาหลอกอีกแล้ว
อันนี้ผมมอบให้เป็นที่ระลึกครับ
ขอบคุณครับ
จะได้นึกถึงผมเวลามองเห็น
ก็นึกถึงแกอยู่คนเดียวนี่แหละ <laughs> มายากลนี่แหละ โอ้ย ถ้าถึงเรื่องนี้นอกจากโชว์มายากลแล้วเนี่ยความสามารถมายากลของเราเนี่ยเอาไปต่อยอดอาชีพทางด้านอื่นอะไรบ้างเล่าไปฟังสิ
จริงๆมายากลเนี่ยมัน การที่จะเป็นนักมายากลคือเราต้องเรียนหลายอย่างนะผมว่ามันก็ช่วยด้านแบบมี confidence มากขึ้นการพูดหรือว่าจิตวิทยาแบบหลายๆอย่างคือมันสามารถเอาไป
อืม
adapt เป็น skill set ที่แบบการที่เล่นมายากลเนี่ยจริงๆแบบผมคิดว่าเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมายากลมันแบบเป็น trick อะไรที่มันแบบเอ้ยต่อยอดอาชีพแต่ผมคิดว่าการที่จะเป็นนักมายากลเนี่ยมันต้องมี skill set ค่อนข้างหลายๆหลายอย่างมาก แล้วก็ผมคิดว่าเอ้ยถ้าเด็ก ที่แบบอยากจะเล่นมายากลอะไรเงี้ยมันถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เอามายากลไปเป็นอาชีพเนี่ย การที่ เราต้องปลูกฝังความรู้สึกพวกนี้มันมันทำให้เราสามารถเอาไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้เหมือนการพูดการ
อืม
present หรือว่าอะไรเงี้ยครับสร้างความมั่นใจสมาธิ
มายากลสมัยก่อนสมัยนี้แตกต่างกันยังไง
ก็แตกต่างนะฮะคือเหมือนแบบภาพเก่าๆอะไรเงี้ยที่คนแบบเคยชินคือเขาก็อยากจะเห็นอะไรที่มันแบบใหม่ขึ้น
อืม
คือเราไม่ได้มีเวทมนต์จริงอะ
อ้าว
อาชีพของนักมายากลเนี่ยคือเราเราบอกเลยเราไม่ได้มีพลังพิเศษ
เพราะฉะนั้นแพทริก confirm เลยว่านักมายากลมืออาชีพอย่างคุณไม่มีเวทมนต์จริง
ผมไม่ได้มีเวทมนต์จริงครับ อันนี้ผมบอกก่อนเพราะว่าหลายๆคนบางคนก็เอาเทคนิคมายากลเนี่ย ไปใช้ในทางที่ผิดเหมือนกันผมรู้สึกว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องจริงเลยคือเราไม่ได้เคลมว่ามายากลอ่ะมันแต่คือเราสร้างมายากลมาเนี่ยเราอยากให้คนอ่ะ enjoy กับ กับเนื้อเรื่องที่เรากำลังจะเล่าให้กับคน
อืม
เราเราไม่ได้แบบมาใน ทางที่เราอยากจะหลอกลวงคนหรือว่าแบบทำให้คนรู้สึกแบบอืมรู้สึกโง่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ง่ายๆเลยครับถ้าเกิดเขามีเวทมนต์จริงเขาไม่ต้องเล่นมายากลให้ดูเขาเสกเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
ใช่ครับ แน่นอนครับ
จบไม่ต้องทำงานใช่ไหม
ภรรยาผมเสกหายตลอดเลยครับ
เออพูดถึงภรรยาผมมั่นใจว่าหลายคนน่าจะคิดอยู่สาเหตุที่แพทริกเนี่ยเปิดเปิดเปิด photo studio ใช่ไหม
ครับ
ก็เพราะภรรยาเป็นช่างภาพด้วย
ด้วยครับ
อ่าแล้วตอนนี้ตอนนี้เขาก็มาอยู่ด้วยกันที่เมืองไทยแล้วเพราะฉะนั้นสาวๆเลิกคิดได้แล้ว
ก็มาถ่ายสตูดิโอได้นะครับ
<laughs> เอ้าอยากขายของสตูดิโอที่ไหน
อ่าอยู่ที่ทองหล่อครับชื่อว่า Stay Studio ครับ
ตรงไหนอะ
อยู่ตรงสุขุมวิทสามสิบสองครับเป็นสตูดิโอคอนเซปต์เกาหลีครับก็คือเหมือนแบบ เหมือนเป็นเทรนด์ที่เกาหลีที่เหมือนแบบเป็นเซลฟี่คือเราจัดสตูดิโอเหมือนแบบ
อืม
feel เกาหลีเลยมินิมอลแล้วก็
อืม
ลูกค้าก็สามารถแบบกดรีโมทเพื่อแบบถ่ายรูปคล้ายๆเหมือน photo booth แต่ว่าเหมือนแบบแนวสตูดิโอคุณภาพครับ
แพทริกภูมิใจเลยที่สุดในการเป็นนักมายากลมืออาชีพ
สำหรับผมก็คิดว่าแบบมันไม่ได้การที่เราสามารถเอาสิ่งที่เรารักอันนี้คือหลายๆอย่างคือผมคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าเราถ้าเราทำสิ่งที่เราชอบจริงๆเนี่ยเต็มที่เราเราสามารถ
อืม
ทุกอย่างมันเป็นอาชีพได้หมดนะแต่เราต้องไปให้สุด
อืม
ซึ่งมายากลเนี่ยคือที่ผ่านมาในชีวิตมันก็แบบเอาง่ายๆคือตอนที่ผมเจอภรรยาตอนแรกๆเนี่ยแล้วเขาต้องแนะนำให้กับแม่คนเกาหลีบอกว่าแล้วแม่เขาถามว่าแฟนทำอะไร
แฟนทำอะไร
แล้วบอกว่าเป็นนักมายากลมันเป็นอะไรที่แบบมันช็อกมากนะสำหรับผู้ใหญ่อะคือผมก็แบบแฟนก็ต้องบอกเอ้ยแต่เขาแบบเป็น graphic designer ด้วยนะเขาแบบเรียนด้านนี้มาอะไรเงี้ย คือหลายๆคนอะคือ ที่ผ่านมาเขาก็มองว่าเฮ้ยมายากลมันแบบมันไม่ได้เป็นอาชีพหรอกคือเราก็โดนดูถูกมาเยอะเหมือนกันแล้วก็การที่เราได้ยึดติดกับมันเนี่ยเพราะว่าชอบแต่สมัยก่อนเราไม่ได้คิดว่าเราอยากจะโด่งดังไม่อยากจะเป็นอาชีพคือเราเล่นเพราะเราชอบด้วยความชอบอย่างเดียวเลยเราก็เล่นมา
อืม อืม
ยี่สิบ ปีเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังแบบก็ยังไม่เบื่อนะผมก็แบบก็นั่งศึกษาอะไรใหม่ๆตลอดเวลาก็แบบเออมันการที่เราชอบจริงๆเนี่ยมัน
อืม
มันมันมันพาเราไปใน จุดที่เราต้องการเอง
เอาอย่างนี้หนึ่งคำถามก่อนเบรกช่วงนี้
ครับ
ถ้าใครสักคนอยากจะเริ่มเป็นนักมายากลสมัครเล่นก่อนแล้วก็เป็นมืออาชีพ
อ่ะ
ต้องเริ่มที่ไหนอายุต้องเด็กไหมหรือผู้ใหญ่ก็สามารถเริ่มได้
จริงๆมายากล วัยวัยไหนก็เล่นได้ครับซึ่งจริงๆตอนนี้ที่ไทยมันก็ไม่ได้แบบมี โรงเรียนหรือว่าคอร์สอะไรที่มันแบบที่มันมีขึ้นมาจริงๆอะครับก็ตอนนี้ผมก็มีแผนแบบทำเป็นคอร์สอยู่ครับก็อยากจริงๆอยากอยากให้หลายๆคนเล่นมายากลเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยสำหรับเด็กเนี่ยมันก็ช่วยสอนหลายๆอย่างสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยมันก็ช่วยฝึกสมาธิมายากลมัน
อืม
มันไม่ใช่เล่นมาเพื่อแบบมาจีบสาวหรือว่าเพื่อมาหลอกคนนะแต่ว่า
พี่พี่เล่นเพื่อจีบสาว
อ่านั่นมันก็คนละแบบ
<laughs> สมัคร
<laughs> คือมันก็ได้หมดครับแต่ว่ามายากลสำหรับผมก็แบบเออมันมัน
อืม
มันเป็นสิ่งที่ดี
เอาอย่างนี้ใครก็ตามที่สนใจอยากคิดคิดว่าตัวเองนี่คือเป็นหนึ่ง passion หรือหนึ่ง hobby ที่อยากจะสัมผัสเนี่ยอีกหน่อยแพทริกจะเปิดสตูดิโอ
ใช่ครับ
จะเปิดคอร์สเลยใช่ไหม
ก็อยากทำอยู่
คือเรียนกันตัวต่อตัวหรือว่าเรียนกันในห้องเรียนหรือยังไง
ก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะเหมือนแบบทำเป็นออนไลน์ก่อนอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราจะได้แบบสามารถเรียนได้กันง่ายๆ
อืม อืม จะจะเริ่มเมื่อไหร่เนี่ยคลาสนี้
ก็เร็วๆนี้แหละครับกำลังทำอยู่ครับ
โอเคคอยติดตามกันแล้วกันคุณผู้ชมครับว่าโอกาสที่เข้ามาหาเราเนี่ยว่าเป็นเรื่องที่ยากแล้วแต่ที่ยากกว่านั้นผมว่านะเป็นการที่เขากล้าที่จะตัดสินใจลงมือทำได้ทำในสิ่งที่เขารักแล้วก็มีความสุขกับมันด้วยเอางี้เมื่อความสุขนั้นมาทำเป็นงานแล้วเนี่ยเขาจะทำมันออกมาได้ดีและประสบความสำเร็จอย่างที่เห็นอย่างนี้แหละครับช่วงหน้าแพทริกยังอยู่กับเรามายากลอีกชุดหนึ่งชุดนี้ใหญ่ไหม
เป็นโชว์จบครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่พีเคเล่นด้วย
ไอ้ ด้วยเหรออ่ะจะเป็นไงสักครู่เดียวที่เรื่องจริง
ใช่ครับ
Night Life ครับ เรื่องจริง Night Life